อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับหมอโอนะครับกับน้องมิ้นเช่นเคยนะครับ ในคุยทุกโรคตอบทุกการกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเราก็จะมีอัปเดตในส่วนของข้อมูลนะครับ ข่าวสารในส่วนของการติดเชื้อในส่วนของเจ้าเชื้ออีโบลาเราเคยได้ยินไหมเอ่ย
เคยค่ะ
นะครับ เคยดูหนังไหมอีโบลา
<chuckles>
อ่าก็ต้องบอกว่าในส่วนของอีโบลาเนี่ยเป็นไวรัสตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือเจ้าเชื้ออีโบลาเนี่ยเป็นไวรัสซึ่งเราเจอมานานแล้วนะครับ ก็คือเจอครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะประมาณสัก ยี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับ ที่แถวแถวฝั่งอ่าอ่าก็เรียกว่าฝั่งอ่าประเทศคองโกอะไรแบบนี้นะครับ ในทวีปแอฟริกานะครับ โดยในส่วนของการติดเชื้อคือเป็นไวรัสซึ่งมันมีอาการแบบคล้ายๆไข้เลือดออกเลยนะครับ ก็แต่ก่อนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นเจ้าโรคไข้เลือดออกอีโบลาคือต่อคำอีโบลาเข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของการเจอครั้งแรกเนี่ยก็อยู่ในแถบแถวแอฟริกานั่นแหละนะประเทศคองโกอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งการเจอครั้งแรกเนี่ยเจอในใกล้ๆลุ่มแม่น้ำตัวแม่น้ำอีโบลานะครับ เลยได้ชื่อว่าอีโบลาตั้งแต่นั้นมา
อืม
ใกล้ๆแม่น้ำนะเป็นสาเหตุนะเหมือนมันมีแบบประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของการติดเชื้อเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราสงสัยว่ามันมันเป็นยังไงการติดเชื้อของเจ้าอีโบลาเนี่ยมันเป็นจากเชื้อสายพันธุ์ไหนยังไงเหมือนเหมือนเจ้าโควิดเนี่ยนะครับ ก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นไวรัสสายพันธุ์ไฟโบไวรัสนะครับ ซึ่งตัวไฟโลไวรัสเนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งคล้ายๆกับตัวไข้เลือดออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในส่วนของการติดเชื้อจริงมันมีห้าสายพันธุ์นะครับ แต่เราคงจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเอ๊ะทำไมเราต้องมาสนใจก็ตั้ง ยี่สิบหก ปีแล้ว
อืม
นะหนังก็มีแล้วหมอก็เคยดูนะหนังอีโบลาก็จะเป็นแบบคล้ายๆอยู่แบบแอฟริกานิดๆอะไรอย่างเงี้ยผจญภัยเหมือนอยู่ในแถบโซนแบบว่าอเมซอนอะไรประมาณนั้นต้องอยู่ในแบบแถบแบบป่าดงดิบโอ้ยนั่นผมเวอร์ไปวะนะเพราะว่าแอฟริกาก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับเนื่องจากเมื่อประมาณสักหกวันที่แล้วนะครับ
<chuckles>
ก็คือประมาณวันที่ สิบเก้า ตุลานี่แหละนะครับของ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็มีประกาศเป็น outbreak ในส่วนของการติดเชื้ออีโบลาที่ประเทศยูกันดา นะครับพบผู้ติดเชื้อที่ confirm แล้วนะครับอยู่ หกสิบ ราย แล้วก็ที่เป็นอ่า
ค่ะ
possible case อีก ยี่สิบ รายนะครับ แล้วตอนนี้คือเสียชีวิตถึง
ค่ะ
สี่สิบเก้า ราย ก็คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบ รายนะครับ ก็อาการ recovery ก็คือสามารถสู่ภาวะปกติได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าความรุนแรงของเจ้าอีโบลาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไวรัสที่มีความรุนแรง โดยทั่วไปนี่ก็คือพอติดเชื้อปั๊บเสียชีวิตถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับ เสียชีวิตสูงมาก ก็ต้องบอกว่าเสียชีวิตสูง อันนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนเหมือนกับในตัวอ่า report ที่เคยมีเลยนะครับหกสิบ
อืม
เสียชีวิต สี่สิบเก้า ก็ ห้าสิบ เลยนะครับ เกือบ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเป็นสาเหตุที่ประเทศไทยของเรานะครับ กระทรวงสาธารณสุขก็เพิ่งประกาศมาเมื่อ สอง วันที่แล้วว่าให้เฝ้าระวัง เนื่องจากว่าการติดเชื้อเดี๋ยวพูดต่อไปว่ามันเชื้อยังไง การเฝ้าระวังคนที่จะมาจากยูกันดานะครับ หรือไม่ก็เราจะเดินทางไปฝั่งในส่วนของโซนแอฟริกานะครับ จะต้องมีการเฝ้าระวังการติดเชื้อตัวนี้ เพราะการติดเชื้อของเจ้าอีโบลานะครับ
ค่ะ
เป็นการติดเชื้อจริงๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยมาจากอ่ะลิงชิมแปนซีนะครับ สัตว์ฟันแทะอะไรพวกนี้นะครับ กระรอกนะครับ ค้างคาว ค้างคาวก็ยังเป็น เป็นตัวที่เหมือน เหมือน เหมือนตัวโควิดเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ในป่าลึกนะครับ ป่าลึกแถบแอฟริกานั่นแหละนะครับ ปัญหาของเขาคือว่าเมื่อเจ้าตัวไวรัสนี้เข้าไปในสัตว์พวกนี้นะครับ เช่นลิงชิมแปนซีปั๊บ อะไรประมาณนี้ อาจจะมีในส่วนของบุคคนแถวนั้น คนแอฟริกาอะไรเงี้ยนะครับ คนยูกันดาเนี่ยไปสัมผัสสัตว์ที่มีเชื้ออยู่นะครับ แล้วตัวเชื้อเนี่ยมันก็จะเข้าไปในเยื่อบุต่างๆที่เรามีแผลนะครับ ตามแขนตามขาหรือว่าเยื่อบุต่างๆของเรานะครับ เข้าไปเจริญเติบโต ระยะการเพาะพันธุ์หรือว่าการเพาะเชื้อนะครับ จะอยู่ที่ สองถึงยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ก็คือ สอง ถึงประมาณสักสามสัปดาห์นะครับ คือระยะยาวเลยนะครับ สามารถที่มีการติดเชื้อได้ แล้วก็ปัญหาของเขาคือว่าสามารถมีการแพร่จากคนสู่คนได้ ความเด่นของเขาคือมันจะต่างจากตัวไข้เลือดออก เพราะว่าไข้เลือดออกต้องบอกว่าไม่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 จากคนสู่คน ไข้เลือดออกก็จากยุง ยุงตัวที่กัดโซนนั้นพอเราจัดการไปปั๊บอ่ะเราไม่เข้าไปใกล้ตัวยุงนะในโซนเช่นแถวบ้านเราอ่ะมีคนเป็นไข้เลือดออก เราก็เอาคนไปฉีดยาฉีดยาไข้ยุงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยุงตัวนั้นก็จะหายไปจะไม่ได้คนสู่คน แต่เจ้าอีโบลาเนี่ยสามารถกระจายจากคนสู่คนได้ ก็จะเหมือนโควิดเลยนะครับจากสารคัดหลั่งนะครับ
อืม
จากเสมหะ จากเลือดนะครับ จากการทานอาหารด้วยการอะไรอย่างเงี้ย เรามีสารคัดหลั่งแล้วมันปนเปื้อน แล้วเข้ามาสู่เราการสัมผัสอย่างเงี้ย ที่เราจะไปโดนน้ำมูกโดนในส่วนของอ่าสารคัดหลั่งจากผู้ป่วยนะครับ เราก็มีการติดเชื้อได้ แต่นอกเหนือจากนั้นก็ต้องบอกว่าความความที่มันติดเชื้อจากคนสู่คนก็ไม่สู้กับการติดเชื้อจากตัวพาหะโดยตรง ก็คือจากลิงชิมแปนซีสัตว์แปลกๆจากฝั่งแอฟริกาบางทีเราก็จะเลี้ยงสัตว์แปลกๆนะครับ เราก็จะสามารถที่จะติดเชื้อได้เช่นนำเข้าสัตว์เข้ามาอะไรประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความ รุนแรงของเขาคือว่านอกเหนือจากสัตว์ที่มีชีวิตแล้วซากของสัตว์ตัวนั้นที่มีตัวไวรัสยังจะสามารถกระจายเชื้อได้เช่นในส่วนของซากสัตว์ที่เป็นสัตว์สัตว์ลิมเพนซีหรือว่ามันเราจะเอามาปรุงอาหารนะ
ค่ะ
ซึ่งมันมีเชื้ออยู่แล้วพอเรามาปรุงอาหารแล้วเราไม่สุก อย่างเงี้ยครับกินสุกดิบไอ้ตัวเชื้อเนี่ยเป็นซากสัตว์พวกนี้ก็จะสามารถ transfer ตัวไวรัสเข้าสู่ร่างกายของคนได้เลยทำให้มีการติดเชื้อเจ้าอีโบลาแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของในส่วนของอีโบลาก็บอกว่า
อืม
เปอร์เซ็นต์เสียชีวิตสูงมากแต่สังเกตว่าโควิดเปอร์เซ็นต์เสียชีวิตนะรอบแรกเราแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หลังๆพอมีวัคซีนก็ไม่ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละแต่ก็เข้าสู่เหมือนไข้หวัดใหญ่เลยนะครับแต่อีโบลานี่คือ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยจากในส่วนของที่มี outbreak นะครับเมื่อสักหกวันที่แล้วเนี่ยก็แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยหกสิบคนไปก็สี่สิบเก้าคนทันทีเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตมีสูงมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันโดยที่พยายามหลีกเลี่ยงนะครับก็เหมือนคำเดิมเลยเหมือนโควิดนะล้างมือใส่แมสเว้นระยะห่างพยายามที่จะทำความสะอาดร่างกายเราแล้วก็ไม่พยายามที่จะเดินทางไป ในส่วนของ สถานที่หรือว่าประเทศที่มีการ ติดเชื้อเพื่อที่จะลดการติดเชื้อแล้วก็ในส่วนของการ
ค่ะ
บล็อกการเดินทางอาจจะเป็นแบบในส่วนของ สายการบินต่างๆที่เข้าที่มาจากประเทศที่มีการติดเชื้อเราก็ต้องมีการตรวจหรือว่ามีการสกรีนในส่วนของ การดูแลของคนที่จะมาจากประเทศนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เข้าสู่ประเทศไทย นะครับโดยอาการก็ต้องบอกว่าที่เราเกริ่นไปโอ้ทำไมเราพูดยาวจังอาการก็เหมือนเหมือนไข้เลือดออกใช่ไหมไข้เลือดออกอีโบลาแต่ก่อนจะชื่ออย่างนี้นะครับเพราะอะไรเพราะเวลาติดเชื้อไปปั๊บนะครับจะเหมือนไข้เลือดออกเลยก็คือมีไข้สูงปวดหัวอาเจียนปวดท้องนะครับมีผื่นขึ้นนะครับพอเราเจาะในส่วนของห้องปฏิบัติการไปเจาะแลบไปเจาะเลือดอย่างนี้นะครับผลเลือดมาก็จะมีเกล็ดเลือด
ค่ะ
ต่ำลงทำให้เลือดมันออกเหมือนไข้เลือดออกเลยนะครับแล้วก็มีเม็ดเลือดขาวต่ำก็เหมือนมัน ในส่วนของตัวไวรัสนะครับโดยทั่วไปก็จะทำให้เม็ดเลือดขาวต่ำแล้วก็เกล็ดเลือดต่ำแล้วก็เลือดออกง่าย
ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะเป็น pattern ของตัวไวรัสนั่นเองนะครับซึ่งจะบอกว่าระยะของการเพาะเชื้อที่บอกไปแล้วนะก็คือสองถึงประมาณสัก สามสัปดาห์นะครับสองถึงยี่สิบเอ็ดวันตัวนี้ก็สามารถที่จะติดเชื้อได้แล้วความเด่นของเขาอย่างหนึ่งคือว่า สามารถมีการลงถึงเราจะหายไปแล้วตัวเจ้าตัวอีโบลาเนี่ยก็จะยังในสู่อยู่ในร่างกายเราได้เป็นระยะยาวถึงประมาณสองเดือน
โอ้โห
นะครับ ง่ายๆเลยก็คือว่าเขามีการตรวจในส่วนของอสุจินะครับของผู้ป่วยที่ติดเชื้อจะมีเจ้าอีโบลาอยู่ใน ตัวอสุจิถึงหกสิบวันเพราะฉะนั้นก็นอกจากหายแล้วปั๊บก็ยังจะต้องมีการ
อืม
isolate ก่อนเป็นเดือนเช่นเดียวกันเพื่อป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อเพิ่มเติมกับจากคนสู่คนตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเราสงสัยว่าเอ๊ะเราเรารักษายังไงอีโบลารักษาได้ไหมเหมือนเหมือนโควิดเราก็ตามนั้น นะครับยารักษาจริงๆต้องบอกว่าทั้งวัคซีนแล้วก็ตัวต้านไวรัสเจ้าอีโบลายังไม่มียาเฉพาะนะครับยังไม่มีวัคซีนอีโบลานะครับแล้วก็ยังไม่มีในส่วนของยาเฉพาะให้รักษาตามอาการ
อืม ค่ะ
อาการไงพอเรามีไข้ให้น้ำเกลือให้ยาลดไข้มันเช็คในส่วนของผลเลือดนะครับดูเกล็ดเลือดต่ำไหมเกล็ดเลือดต่ำเอาเกล็ดเลือดมาให้นะครับดูในส่วนของค่าไตค่าตับว่ามีการทำงานของไตที่ลดลงไตลดลงก็ฟอกไตตับลดลงก็ให้ยาบำรุงตับแล้วก็มีการติดตามไปด้วยคือรักษาตามอาการนะครับก็ต้องบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะปลอดภัย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเสียชีวิตเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเฝ้าระวัง นะครับณตรงนี้แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่มีการกระจายเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นการต้องบอกว่าเป็นการติดเชื้อที่ค่อนข้างรุนแรง
ค่ะ
พอรุนแรงปั๊บเนี่ยมันจะจบใน section คือถามว่ามันน่ากลัวไหมก็ต้องบอกว่ามีความน่ากลัวจริงนะครับทั้งในส่วนของอีโบลาทั้งในส่วนของไข้เมอร์นะครับทั้งส่วนของไข้ซาแต่พอมีการติดเชื้อแล้วมีการเสียชีวิตอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์สูงมากเพราะฉะนั้นยอดคนที่จะสามารถ transfer เชื้อต่อไปเหมือนเจ้าโควิดมันก็จะน้อยลง
ค่ะ
รุนแรงจริงแต่การที่จะกระจายก็จะกระจายได้น้อยมากเหมือนกันเพราะว่าจบปั๊บเสียชีวิตเร็วนะมันก็ไม่มีการกระจายไม่เหมือนเจ้าโควิดเหมือนมันเป็นไข้หวัดอะเนาะมันก็กระจายไปเรื่อยๆได้เพราะว่าอาการไม่ค่อยรุนแรง ติดคนอื่นไปเรื่อยๆตรงนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่า อาจจะมีข้อดีในความข้อร้ายก็ได้นะครับพอรุนแรงมากปั๊บก็จะจบ section ไปแล้วก็ต้องดูว่าจะมี outbreak ในส่วนของประเทศต่างๆมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะสังเกตว่าหกสิบก็ก็ไปห้าสิบ สี่สิบเก้ารายแล้วตรงนี้นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพกันนะครับคนแล้วก็เราคงไม่ได้ไปหรอกในส่วนของประเทศนะช่วงนี้ก็ไปน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเน้นป้องกันนะครับซึ่งในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยเราก็มีการประกาศนะว่าอาจจะต้องมีการเฝ้าระวังในส่วนของ
อืม
ผู้คนที่เดินทางมาจากประเทศ ยูกันดาเพื่อป้องกันไม่ให้ในส่วนของเจ้า อีโบลาเข้ามาสู่ประเทศไทยนั่นเองนะครับแล้วก็การดูแลในส่วนของพื้นฐานนะครับก็คือการล้างมือบ่อยๆการไม่ไปสัมผัสสัตว์แปลกๆนะครับหรือว่าซากสัตว์การปรุงอาหารให้สุกใหม่ใช้ช้อนกลางก็จะเป็นการป้องกันในส่วนของการติดเชื้อเจ้าอีโบลามาสู่คนได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผม ไม่ได้แชร์เลยอะแชร์ยังเฮ้คำถามของเรามีไหมเอ่ยเนี่ยว่าต้องดูว่าจะมีคำถามหรือเปล่านะ อ่าก็ยัง ไม่มีคำถามนะครับตอนนี้นะ อ่าแต่ว่าก็จะมี ผู้เข้ามาเยี่ยมชม อีโบลาของเรามีคำถามไหมที่เป็นคำถามเราก็จะได้อ่านคำถามกันนะครับอ่ามี คุณโสภิตานะครับอ่าเข้ามาขอบคุณคุณโสภิตามากนะครับเห็นว่ามีเฉพาะอ่า มีมินก็มินกับเรานะนี่คือกระบอกตอนนี้ก็มีประมาณห้าคนนะครับ
<laughs> ค่ะ <laughs>
ที่มาดูตรงนี้นะครับคำถามก็ยังไม่มีเนาะ โอเค อ่าถ้างั้น เราก็ จะมาสรุปกันแล้วกันว่าในส่วนของเจ้าอีโบลานะครับตอนนี้ก็มีในส่วนของการรายงานใหม่เมื่อหกวันที่แล้วนะครับผ่านการรายงานของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับคือองค์การอนามัยโลกที่ประเทศยูกันดามีการติดเชื้อตอนนี้หกสิบรายนะครับเสียชีวิตสี่สิบเก้ารายแล้วก็ เคสที่น่าจะเป็นอีกยี่สิบรายก็น่าจะประมาณแปดสิบรายนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตที่ค่อนข้างสูงคือประมาณสักแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่าก็บอกว่า rate ที่เรามีการดูมาก็ประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับซึ่งในส่วนของการติดเชื้อตรงนี้นะครับเกิดที่เมื่อประมาณยี่สิบหกปีที่แล้วนะครับที่แถวแถวทวีปแอฟริกานะครับประเทศคองโกนะครับซึ่งในส่วนของอีโบลานี่ชื่อมาได้ยังไงนะครับก็ง่ายๆเลยคือว่ามีการติดเชื้อใกล้ๆลุ่มแม่น้ำนะแม่น้ำอีโบลาก็เลยเรียกว่าอีโบลาตั้งแต่นั้นมานะครับเป็นในส่วนของสายพันธุ์ไวรัสนะครับไฟโลไวรัสนะครับซึ่งมีห้าสายพันธุ์นะครับณตอนนี้ก็คือจะมีอาการเหมือนไข้เลือดออกเลยแต่ก่อนเรียกว่าไข้เลือดออกอีโบลามีอาการไข้สูงปวดศีรษะอาเจียนมีการทำงานของตับไตที่ลดลงอาจจะมีเลือดออกได้เนื่องจากว่ามีในส่วนของเกล็ดเลือดต่ำเหมือนไข้เลือดออกได้เลยนะครับความรุนแรงของการเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณเกือบ
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของยารักษาและตัววัคซีนตอนนี้ยังไม่มียารักษาในส่วนของวัคซีนยารักษาอย่างเฉพาะให้รักษาตามอาการ นะครับแล้วก็ติดตามดูในส่วนของ การแพร่เชื้อนะครับซึ่งในส่วนของเชื้อเนี่ยตัวทั่วไปก็ต้องบอกว่ามาจากสัตว์เช่นค้างคาวนะครับสัตว์ในส่วนของเจ้าตัว ลิงชิมแปนซีนะครับพวกนี้นะครับอาจจะมาเป็นสัตว์ฟันแทะต่างๆนะครับซึ่งก็พยายามไม่เข้าไปใกล้นะครับไม่นำเข้าสัตว์แปลกๆต่างๆประเทศเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับการป้องกันก็คือการล้างมือนะครับเว้นระยะห่างไม่ไปคลุกคลีกับสัตว์หรือว่าซากสัตว์นะครับการปรุงอาหารสุกใหม่การใช้ช้อนกลางนะครับแล้วก็หมั่นตรวจดูว่าถ้าเรามีภาวะเสี่ยงก็ รีบมาปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของการที่สรุปรวบยอดนะครับให้ทุกคนฟังว่าอีโบลามาอีกแล้วยี่สิบหกปีนะครับหนังๆก็มีแล้วนะครับก็อาจจะมาที่ประเทศไทยได้บ้างหรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีข้อดีในข้อเสียที่บอกว่าความรุนแรงที่รุนแรงเยอะนะครับพอมีการติดเชื้อปั๊บมันก็จบไปใน section นั้นเลยไม่ได้มีการกระจายได้มากเหมือนกับการที่เรามีในส่วนของโควิดซึ่งมีการติดเชื้อที่ค่อนข้างกระจายเยอะเนื่องจากว่าไม่ค่อยรุนแรงมากนะครับสามารถที่จะกระจายไปได้เรื่อยๆอะไรตรงนี้นะครับยังไงก็ต้องเฝ้าระวังและก็ป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อกันนะครับทุกคนโอเค
ค่ะ
อ่ะก่อนจะจบนะครับ ก็อยากให้น้องมิ้นนะครับ ฝากข้อคิดดีๆกับท่านผู้ชมก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะ
ค่ะ ก็ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพในการนอนก็ห่มผ้านะคะ แล้วก็หมั่นออกกำลังกายเยอะๆค่ะ
ครับผมแล้วก็ถ้ามีปัญหาสุขภาพสามารถมาปรึกษาในส่วนของโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของการกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับผู้ติดตามนะครับ ถ้าเกิดดูย้อนหลังนะครับก็ว่าดูตอนนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ในส่วนของทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าได้สำหรับคุยทุกโรคตอบทุกการโรงพยาบาลจุฬารัตน์ครับโอนะครับของเราก็มีทุกวันอังคารเวลาดีสี่โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
พอทุกงานก็มาเจอกันได้นะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ตอนนี้ก็โอ้โหมีมีหลายคลิปมากมายเลยนะครับดูย้อนหลังได้ สะดวกมากๆนะครับแล้วก็ของหมอเองก็จะมีในส่วนของดรโกไกนะครับล่าสุดแล้วก็มีในส่วนของการ รีวิวเดี๋ยวนี้นะเราต้องรีวิวนะ รีวิวนั่นรีวิวนี่เห็นเห็น
ใช่
ยูทูบเบอร์เขารีวิวนะของเราก็มีการรีวิวการใช้ในส่วนของ telemed นะครับของคลินิกการติดเชื้อนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าในส่วนของการรีวิวคลินิกโรคติดเชื้อเนี่ยในการทำเป็นแบบทำเป็นแบบสมมุติเลยว่าเราโทรไปปั๊บมีการให้ข้อมูลยังไงนัดหมายยังไงเจาะเลือดยังไงรับยายังไงจ่ายตังค์ยังไงนะครับตรงนี้สามารถเข้าไปดูได้ในตุ๊กโกไกด์
ค่ะ
guideline สุขภาพสบายสบายสายตุ๊กโอนะครับโอเคงั้นวันนี้นะครับเราก็ห้องลาไปก่อนแล้วก็เจอกันในอังคารหน้าเวลาดีสี่โมงเย็นนะครับวันนี้หมอโอกับน้องมิ้นขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ